พามาดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ยามเย็นตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแต่ว่าวันนี้แดดจ้ามากแดดค่อนข้างจ้าเลยนะคะ นี่ก็ เป็นบริเวณ ริมคลองที่เราจะมาปรับพื้นที่อนุแมคโครกำลังขุดปรับฝั่งนู้นอยู่นะคะเดี๋ยวฝั่งนี้ก็ค่อยๆทยอยทำมันก็จะรกๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันก็จะมีแบบ ชาวประมงมาหาปูหาปลาแล้วก็แบบวางของกองสุมไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ทั้งหมดตรงนี้ให้ดูสะอาดสะอาดอันนี้ก็น้ำน้ำก็ไม่ขึ้นไม่ลงพอดีพอดี ไปเอาของก่อนฮะ เออร้อน ก็หกโมงแล้วนะคะแต่ว่าแดดยังร้อนอยู่มากอันนี้เป็นพื้นที่ที่ปรับแล้ว เอาของมาเอาไม้กวงไม้กวาดมาเนื่องจากว่าเรายังไม่มีบ้าน ในบริเวณตรงนี้เราก็เลยต้อง มาอาศัยขนำน้อยศาลาน้อยตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนู้นก็เริ่มทำบ้านนะคะตอนนี้ก็ปรับพื้นที่แต่พาไปดูค่ะ แต่ว่า ลืมหมดจานกับช้อนมาเดี๋ยวน้องเอามาให้ เหนื่อยยังอ่ะ อ๋อ นี่ผัดกินผัดไทยก่อนนะนี่ช้อนมีนี่ผัดไทยกินเลยนี่ตั้งง่ายกว่านะอ๋อแต่ว่า ไม่ค่อยร่อยเท่าไหร่ ผัดไทยกินนะ แมลงทอดหนอนไหมตัวไหม อร่อย พาไปดูตรงนู้น อันนี้เป็นต้นไม้ต้นมะนาวที่ปลูกไว้ พาไปดูพื้นที่ที่ปรับ เป็นยังไง มันก็จะเป็น ร่องน้ำธรรมชาติ นี่นะคะ น้ำอันนี้เป็นน้ำธรรมชาตินะคะเป็นคลองธรรมชาติ <coughs> เป็นลึกเข้าไป วันนี้น้ำขึ้นนะคะ ท่วมท่วมไอเรือลำนั้นที่กำลังจมอยู่ ปกติถ้าเกิดน้ำแห้งอ่ะมันก็จะแห้งเห็นดินตรงนี้เลยนะคะเพราะตรงนี้มันไม่ได้ลึกเท่าไหร่แต่ถ้าคลองฝั่งเนี้ยลึกมากเป็นคลองธรรมชาติ ก็จะมีแพ แพลอยน้ำ ของชาวบ้าน ที่เอาไว้พักหาปูหาปลา เป็นริมน้ำ พ่อกินผัดไทย น้ำ อันนี้น้ำขึ้น นิดหน่อย สวยเลย ปกติจะขึ้นถึงขนำเลย ถึงศาลาตรงนั้นถ้ามันขึ้นจริงๆนะคะ ขึ้นถึงศาลาเลย น้ำขึ้นไม่มาก น้ำใสนะคะ น้ำใสเห็นปลา มองขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น ที่ปลูกต้นไม้ไป ตรงนี้ก็ยังเป็นลานกว้างๆ อันนี้ปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกไว้หลายต้นนะคะ ไอ้ต้นมะม่วง มะม่วงก็มีหลายพันธุ์ไม่รู้อะไร เยอะแยะไปหมด แต่มันยังไม่โต อันนี้เป็นพวงครามดอกสีม่วง ยังไม่ออกดอกนะคะ จริงๆอ่ะต้นมันใหญ่แล้วนะ มันออกดอกแล้วนะ แต่ว่าเราย้ายกระถางมันเนี่ย เมื่อก่อนมันอยู่ในกระถางไม่ได้ลงกระถางใหญ่แบบนี้ ออกดอกเต็มเลย อันนี้ก็ย้ายมันลงมา หวังว่ามันคงจะออกดอกดีกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นแบ็คโฮที่เรา ไถเตรียมปรับพื้นดิน พื้นที่นะคะ พาไปดู แบ็คโฮ ไถ ปรับขุดอยู่ ทำมา ออกลูกกันนะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่นมากนะคะ เพราะมันจะมีต้นไม้เยอะ นี่นะคะ มีทั้งต้นไม้ที่เราปลูกกับต้นไม้ป่า ต้นใหญ่เลย ต้นนั้นนะคะ ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้ที่อยู่มานานมากแล้วนะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นโคนไหมคะ อ่ะ โคนมันจะมีใบมันปิดๆอยู่ ต้นใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ถ้ามองออกไป สุดทางก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนลาดยาง แล้วก็ฝั่งนี้ สุดขอบ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะคะ นะคะ ถ้าเราแพนมาจาก ถนน เดินเข้ามา ก็เจอคลองธรรมชาติ ร่องน้ำก็เซาะถึงตรงนี้เลย นี่นะคะ เราก็พยายามที่จะปรับ ตอนแรกเนี่ยเดิมเนี่ย ตรงนี้เราขุดดินขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าน้องชายเนี่ยเขาจะทำร่องน้ำให้มันกว้างกว่าเดิม ก็เลยขุดดิน ในที่ของตัวเองนี่แหละ ขุดออก แล้วให้น้ำไหลเข้ามา ปรากฏว่าตอนนี้เปลี่ยนใจ ต้องไปซื้อดินมาถมใหม่ นี่ก็ปลูกผักไว้กิน ปลูกผลไม้ กล้วย อันนี้ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆของพ่อกับแม่ เอาไว้แบบ เวลามาปลูกผักอะไรประมาณนี้นะ โครงการเขานะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะ อากาศดีมาก ในกองหินพวกนี้ก็คือซื้อมานะคะ มันเป็นคอนกรีตนะคะ ก้อนใหญ่มาก แบบนี้ ช่วงนี้ฝนตก ดินก็เลยแฉะๆ แล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าพอเราปรับสภาพ พื้นดิน แล้วเราจะเป็นยังไงต่อกับที่ผืนนี้นะคะ